ผมอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งนี้มา 5-6 ปีแล้วนะครับ คือตึกเนี่ยเป็นอาคารแบบ low rise นะครับ ตึกสีดำเทาๆนะ มีที่จอดรถชั้นใต้ดิน ห้องของผมเนี่ยอยู่ติดกับบันไดหนีไฟ เพราะว่าผมเลือกซื้อห้องที่ข้างหนึ่งอ่ะไม่ได้ติดกับห้องคนอื่น เพื่อที่จะได้ ลดเรื่องของเสียงรบกวนไปนะครับ ห้องที่ถัดจากห้องข้างๆผมไปอีกทีเนี่ยก็เลยกลายเป็นห้องใหญ่ที่สุดนะฮะที่เป็นห้องแบบเยื้องๆไปถ้ามองออกจากระเบียงผมไปเนี่ยก็จะสามารถเห็นห้องรับแขกของเขาได้ ซึ่งห้องของเขาเนี่ยก็จะมีหลายห้องนะครับ ปกติเนี่ยผมออกไปตากผ้าที่ระเบียงก็จะเห็นเพียงห้องร้างครับ ไม่มีผ้าม่านไม่มีอะไรเปิดโล่งไว้ จากที่คุยกับนิติก็คือเจ้าของเนี่ยเป็นชาวจีนที่ซื้อห้องไว้ลงทุนนะฮะ แล้วก็รอปล่อยเช่า แต่ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยก็จึงไม่ได้ปล่อยให้ใครมาเช่า จนในที่สุด เพื่อนบ้านใหม่ก็ย้ายเข้ามาอยู่สักทีนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของเพื่อนบ้าน ผมอยากจะขอให้ทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสักนิดนึงนะครับ เพื่อนบ้านที่ย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยเป็นคู่หนุ่มสาวชายหญิงหน้าตาดีเลยทีเดียวฮะ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมและแฟนเนี่ย เราอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยเพื่อนบ้านเราเนี่ยเข้ามาอยู่เนี่ยเขาทำอะไร เขามีพฤติกรรมแปลกๆอะไรบ้าง ก็เป็นธรรมดานะครับของ คนที่แบบอยู่แบบไม่มีเพื่อนบ้านมานาน ก็สังเกตครับ เพราะว่าเวลาเราออกไปตากผ้ากลางคืนก็จะเห็นเขาแบบไม่หลับไม่นอนตอนกลางคืนเปิดคอมเล่นตลอดฮะ เราก็เลยเดากันว่าเอ๊ะเขาน่าจะเป็นพวกนักแคสเกมหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นพวก developer หรือทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ออกไปทำงานออฟฟิศตามปกติ ช่วงโพล้เพล้วันหนึ่งครับ ผมเปิดผ้าม่านห้องทิ้งไว้เช่นเคยนะฮะ เพราะว่าชอบดูวิวตึกที่สวยงามในยามเย็นนะครับ เผยให้เห็นห้องรับแขกของเพื่อนบ้านผมตามเคย แต่คราวนี้ ผมไม่ได้เห็นห้องว่างๆแบบเดิมครับ สิ่งที่ผมเห็นคือในห้องรับแขกเนี่ยเต็มไปด้วยคนที่ผมอนุมานเอาเองว่าเป็นครอบครัวของผู้เช่าคนใหม่ มีคนแก่ๆ2คนนะฮะชายหญิง ผมเดาว่าน่าจะเป็น ไม่ตาก็ยายของฝ่ายชาย หรือถ้าเป็นพ่อแม่ก็คือต้องเป็นพวกที่มีลูกช้ามากๆนะครับ มีคนวัยกลางคนอีกคน2คนนะครับ แล้วก็เด็กๆอีก3คน ยืนอัดกันเต็มห้องไปหมด แต่ผมไม่ได้เห็น2คนนั้นอยู่ในห้องนะฮะ ก็เลยคิดว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็คงพากันมาดูที่ดูทางให้ว่าความเป็นอยู่ของหนุ่มสาวเนี่ยเป็นยังไงอยู่กันได้ไหม ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เพราะว่าก็ได้เห็นลักษณะแบบนี้มาเยอะแล้วที่แบบย้ายเข้ามาจากต่างจังหวัดแล้วพ่อแม่ก็มาดูสถานที่ให้เนาะ บางคนเด็กมาเรียนก็มาเช่าอยู่ที่นี่ก็มี และแล้วก็ถึงเวลาอาหารเย็นครับ ผมก็เดินออกไปหน้าปากซอย ไปหาอะไรกินเซเว่นซะหน่อยนะ ตอนที่ผมเดินออกมาครับ ห้องของผมเนี่ยอยู่ไกลจากลิฟต์เกือบสุดตึกเลย ตอนที่ผมเดินออกมานะ ผมก็เดินมุ่งหน้าไปทางลิฟต์แล้วก็เห็นหนุ่มสาวคู่นั้นนะเดินสวนผมมาครับ ด้วยความที่โอเคผมเป็นคนอัธยาศัยดีประมาณหนึ่ง ผมก็พยักหัวทักทายเขา พร้อมกับกล่าวทักทายว่า ย้ายมาอยู่ใหม่เหรอครับ ผู้หญิงก็ตอบว่า ใช่ใช่ค่ะ ก็ยืนหยุดคุยกันสักพักหนึ่งนะ คือคนกรุงเทพเนี่ยมันจะไม่เหมือนคนต่างจังหวัดอยู่อย่างก็คือ บางทีอยู่ห้องข้างกันแท้ๆนะครับ แต่ไม่เคยพูดทักทาย หรือไม่รู้เหมือนคนไม่รู้จักกันนะครับ ที่คนกรุงเทพจะเป็นอย่างนี้นะ แปลกๆเหมือนกัน ผมก็ไม่เข้าใจคือส่วนตัวมาจากนครสวรรค์นะครับ ผู้ชายก็แปลกๆครับ ก็ก้มกดมือถือไม่ได้สนใจอะไรผม ทีเนี้ยผมก็พูดต่อไปอีกว่าญาติญาติมากันเต็มเลยเหรอครับ พอดีผมอยู่ห้องเยื้องๆไป เห็นจากระเบียงยืนกันเต็มห้องรับแขกเลย น้องผู้หญิงมองผมด้วยสีหน้าที่แปลกไปครับ พร้อมกับตอบว่า ไม่มีใครมานะคะพี่ เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ แล้วก็ไม่ได้มีญาติๆอะไรมาเยี่ยมด้วย ผมก็บอก อ้าวเหรอครับ สงสัยผมเห็นผิดห้อง แล้วสองคนก็เดินไปครับ ผมก็เดินลงลิฟต์ลงมา ผมก็เริ่มแปลกใจแล้ว เอ๊ะ เฮ้ย ไอ้คนที่ยืนกันเต็มห้องเนี่ย ผม ไม่ผิดห้องแน่ๆ ผมเห็นอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ แต่เขาทำไมเขาบอกว่าผมว่าแบบ เอ้ย ไม่มีอะไรเงี้ย ผมก็เดินออกไปเซเว่นใช่ป่ะ กลับมาถึงผมก็แบบ มันก็ยังคาใจอยู่ ก็ล้มนอนลงบนเตียงนะ แล้วก็ มองไปที่ห้องนั้นอีก แต่คราวนี้แบบ เฮ้ย โห ตกใจครับ เพราะว่าผมเห็นเด็ก3คนน่ะ มายืนอยู่บนระเบียงห้องผม สิ่งแรกที่ผมคิดเนี่ยก็คือแบบ เฮ้ย ไอเด็ก3คนเนี่ย ต้องเป็นเด็กห้องนั้นแน่ๆ แล้วคือปีนมาได้ยังไง แล้วปีนมาแบบเนี้ยเดี๋ยวตกลงไป อันตรายมาก คือไม่น่าจะปีนข้ามมาเล่นระเบียงห้องผมได้นึกออกใช่ไหม เพราะว่าตึกมันสูงนะครับ สิ่งที่กั้นผมระหว่างผมกับเด็ก3คนที่ยืนเรียงหน้ากระดานอยู่เนี่ย ก็มีเพียงประตูกระจกที่ออกไประเบียง ของคอนโดเนี่ยนะฮะ ผมเห็นแล้วผมรีบ ลุกออกจากเตียงแล้วก็มุ่งตรงไปที่ประตูเลยครับ ผมรู้สึกโมโหนะ มั่นใจว่าเป็นคนเพราะเห็นชัดมากๆ เป็นเด็ก3คนยืนเรียงหน้ากระดานแบบเหมือนแบบปีนมาเล่นอะไรเงี้ย ผมก็แบบพุ่งไปอย่างเร็วเลย แล้วก็เปิดประตูกระจกออกไปครับ และสิ่งที่ผมเจอทำให้ผมถึงกับขนลุกเลยฮะ เพราะว่าข้างนอกนั้นว่างเปล่า ผมคิดในใจ เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย ผมขนลุกไปทั้งตัว ตั้งแต่แขนจนถึงหัวเลยฮะ คือปกติได้ยินเรื่องผีจากพี่ๆมาก็มีแค่แบบผีมาเคาะประตู เปิดออกไปแล้วฮะ ไม่มี คืออาจจะเป็นคน มาเคาะแล้ววิ่งไปซ่อนก็ได้ แต่นี่คือแบบประตูกระจกไง แล้วผมก็จับตามองอยู่ตลอดจนเปิดประตูไปพึบ เหมือนอากาศหายไปซะงั้น เฮ้ย ผมขนลุกครับ 20 วินาทีผ่านไป ผมก็จึงเริ่มหาอะไรสักอย่างแบบเป็นเหตุให้แบบผมโทษได้ เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปแบบไม่กลัว อย่างเช่นว่า เฮ้ย ตาฝาดหรือไถมือถือเยอะไปหรือเปล่า หรือหลอนไปเองอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นมันชัดมากๆครับ แล้วเราก็ตื่นอยู่ด้วย จนในที่สุด พอเวลาผ่านไปไอ้สิ่งที่มันชัดในสมองเราก็ค่อยๆจางลงฮะค่อยๆเริ่มโทษไปทางวิทยาศาสตร์จนได้นะครับมันน่าจะเป็นกลไกของสมองที่ทำให้ผมเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้โดยไม่หลอนจนเกินไปนะครับ เนื่องจากว่าผมอยู่คอนโดนี้มานานนะผมก็พอรู้ว่ามีศาลที่อยู่ข้างหลังคอนโดที่นิติเคยทำไว้ให้นะฮะ ห้องที่อยู่เนี่ยผมอยู่ชั้น7พอดีซึ่งมันเป็นเลขแห่งวิญญาณซะด้วย ผมก็เลยลงไปดูครับตอนเช้า เป็นเช้าวันเสาร์นะผมก็ไปดูที่ศาลว่าเป็นยังไงบ้างก็เจอแบบนกพิราบกำลังลุมกินเครื่องเซ่นไหว้กันแบบโอ้โหโอลหม่านเลยผมก็ไล่นกพิราบออกไปบินปุ๊บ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 ออกไปนะ ก็ก้มไปดูในศาลครับ ก็ถึงกับอึ้งอีกครั้งนะเพราะว่าเจอตุ๊กตาเด็ก3ตัวตุ๊กตาคนแก่และตุ๊กตาอื่นๆอีกนิดหน่อยครับ ไม่แน่ว่าสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยอาจจะเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางมาต้อนรับแขกเพื่อนบ้านใหม่ของตึกหลังนี้ก็เป็นได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเพื่อนบ้านนะครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะฮะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องผีเรื่องสยองขวัญเรื่องหลอน ศาสตร์ลึกลับแบบนี้นะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ